เรานั่งเขาบ่อยากหรอกสองคนมาอยู่นี่
โอ้ไผ
กันเรามาอยู่หันเลย
หัวใจสิวายตายนำอันทางขึ้น
ก็ฮู้อยู่ว่าทางมันลำบาก แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิปานนี้
<laughs>
บ่เคยมาจักเทื่อ
ขากำยังพากันมาสิสไลด์ลงไปบ่
ขากลับสิขากลับบ้าน นั่นเลยสิฮอดทางทางคิดว่า
<laughs> สามร้อยเมตร
ตายพอดี ตายก่อนแข่ง
โอ้ย สามร้อยเมตร โอ้ย ตายตายตาย เดินสามร้อยเมตรถึงจุดชมวิว โอ้จอยกับมือนี้ละจ้า โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดู
มีหมองาม
ดึงแขนฮะ
มีหมองาม
วิอย่างสวยเลยอ่ะ มีคนบ่
ไง บ่มี
น้องกันมากับใคร
มันก็เลยหวังว่าสี
ปวดคะ สามร้อยเมตร งดเอารถขึ้น
ไกลวะ
ฉันตกใจฉันนึกว่าทหารยืนอยู่หันเท่ๆรูปปั้น อู้ยแบบงามเลย อุ้ยเมื่อย อันนั้นประเทศข้าเจ้าบ่นั่น อู้ ประเทศเพื่อนบ้าน ว่าเป็นทหารยืนอยู่หันเท่ๆเป็นรูปปั้น อู้ยคือขาว ฮะ ดีนะเฮามามันบ่แม่นหนาอันนั้น หนาร้อน ฮะ อันนี้อยู่จุดชมวิว สามเหลี่ยมมรกต อุ้ยเบิ่งกกเสาไฟค่ะเจ้า
แล้วก็เสาไฟ
อันนี้คืออะไร
นี่บอกทำเรียมมรกต
จ้ะ
สี่เหลี่ยมเลยนี่ อันนี้สี่เหลี่ยมมรกตไม่ทำเหลี่ยมมรกต
บ่หูมองใด อุ้ยบักเตือนมันย่านทางขึ้น โอเคค่ะ จบแค่นี้นะคะ สวยมาก นี่ไง